สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวอัญมณีแปลงร่างยอมไดนะครับผม เนี่ยนะอัญมณีนี้นะผมซื้อไปแล้วนะครับจากระบบ iOS นะราคา729 บาทนะครับยอมลาเนี่ยมันมี costume 3 แบบนะแบบที่ 1 คือแบบบอทดึง 60 เปอร์แบบที่ 2 คือแบบชาร์จโล่ทอง 50 เปอร์ส่วนแบบที่3เนี่ยแบบยิงระเบิด 60 เปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก่อสร้าง landmark นะเดี๋ยวเราไปใส่ costume กันนะครับ ผมขอเลื่อนก่อนนะ มาเจอแล้วนะครับรับเลยนะอัญมณีแปลงร่างยอมไดนะครับ729 บาท ฟาบ ฟาบ ใส่ฟาบจากนั้นนะครับก็ไป กดชุดแต่งกายเนาะหรือจะปิดไปก่อนก็ได้นะฟาบ แล้วกดที่เนี่ย ไอ้ costume เนาะมันก็จะมีรูปการ์ดที่ใส่ได้เด้งเข้ามานะตัวอีโวก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องเจาะรูการ์ดก่อนนะ ตัวอีโวของผมอ่ะยังไม่ได้เจาะรูการ์ดนะครับมันเลยไม่ขึ้นมานะ เรียบร้อยนะครับ ว้า <laughs> ติดตั้ง costume สำเร็จ หน้าตามก็จะกวนๆหน่อยนะทุกคนความสามารถของอัญมณีแปลงร่างยอมไดนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้าง landmark เนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ ยิงระเบิดตามใจชอบแบบสุ่ม ไปที่พื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะถ้ายิงลง landmark ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทาสี landmark ของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรา2 turn นะแต่ถ้ายิงตกเมืองธรรมดาก็จะทุบทำลายเมืองนั้นทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะว่า <laughs> costume นี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม เราไปลงลีกกันเลยนะครับไป มา เจอกับ เจวอนนะครับผม เซตที่ผมเล่นนะลิ้นพันเลย <laughs> หลุมดำย้าย dimension นะครับ โลพิทักษ์ราชาที่ถูกในเทศหมวกอาร์คชิลแล้วก็โดรนสร้างโล่นะเอาไว้สลับหลุมดำนะครับ ไปข้างหน้านะ หอไปสร้าง landmark ไหมลูกหอไปสร้าง landmark นะ ฟับยังไม่ดูไอ้จี้ของฝ่ายตรงข้ามเลยเอ๊ะเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกบอลโลก80 เปอร์ไม่ติดนะ ขอดูฝ่ายตรงข้ามก่อนนะ ว้าวอุ้ยยังโหดเลยทุกคน สายทาสีนะ แต่โชคดี <laughs> เราเอากันทาสีมา ตกเมืองฟ้าบ ห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค ห่อเลยนะครับปั๊บโดนเนเทศไปนะ โดนค้อนของเนเทศไปไอ้หลุมดำไม่ออก ขอดูก่อนนะว่าเขามีออกเกาะหรือเปล่ามีป้องกัน40มีออฟเงินกู้มีตัดการ์ด40แล้วก็มีตกเมืองแล้วได้เงินคืนไม่มีออกเกาะใช่ไหมถ้าไม่มีออกเกาะน่ะเขาจะจบบันเทิงไม่ได้นะ ใช่ไหมเพราะเบิ้ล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 3ครั้งนี่ไง ระเบิดลงนะครับเขาก่อสร้างแลนด์มาร์คทุบไปแล้วนะ ง่าย เอฟเฟกต์ติดนะใบแดงนะไปเปล่า เหวี่ยงลงก่อหลังนะเนเทศนะอ่ะตุ๊บไปแล้วนะครับเนเทศไปแล้วนะอ่ะมา เราแล้วทีนี้ ไปข้างหน้านะปั๊บบังคับจ่ายเงิน ยังนะครับเมืองยังไม่แพงนะเรียกไปทีนึงอ๋อไปสร้างแลนด์มาร์ค หลุมดำไม่ติดนะครับหลุมดำ dimension 85 เปอร์ไม่ติดนะบังคับจ่ายเงิน เริ่มแพงละเริ่มแพงละ อัด <laughs> เดี๋ยวนะ bug ปะเนี่ย หลุมดำย้าย dimension ฟับ บังคับจ่ายเงิน กูไปแล้ว ห่อไปสร้างแลนด์มาร์กไหมห่อไปสร้างแลนด์มาร์กนะดูดลมไปทีนึง คือถ้าเราตกเอฟเฟกต์ปรโลกเนี่ยก็จะบังคับ ฝ่ายตรงข้ามจ่ายเงินคูณ2ตามเมืองที่แพงที่สุดนะครับ มา เจอกับ ยอมราด้วยกันนะครับผม อีโวยอมลาว่าเซ็กขายกันเลยทุกคน เซ็กขายกันเลยต่างกันแค่ ไปมุมหรือไปที่พิเศษ เราจะหลบไปไหนดินนะ เราจะหลบไปไหนดินนะ <laughs> หลบไปตรงนี้ปะล่ะปั๊บ เคลื่อนย้ายไปในแถว แบนติด เอฟเฟกต์ไม่ติดหลุมก็ปี้ก็ไม่ติดนะครับ เก็บเบิ้ลไว้ก่อนนะ ขึ้นย้ายไปในแถว ปั๊บแบนติดชาร์โลได้ลูกโอ้โหไม่ชาร์โล หลุมดำมา ปั๊บสลับหลุมดำไปเองวาบไม่ได้นะเดี๋ยวโดนใบแดง ผมจะทอย3ได้ไหม3ได้ไหมลูก3ได้ไหม ได้นะครับได้นะ เคลื่อนย้ายไปในแถว ยังไงอึ๊บชาร์จโล่ไปทีนึง
สามารถเลือกอาคารที่จะ
โดนกระปี้เขาติดนะหลุมดำวาง
ขั้นสำเร็จ
อ๋อ <laughs> สับหลุมดำนะเราไม่ warp ดีกว่าเดี๋ยวโดนเทเทศนะ อ้าว เหมือนเขาจะ warp ตอนเริ่ม turn นะแต่ว่า โดนยกเลิกไปนะครับโดนยกเลิกไปจาก rune นะครับ rune ยกเลิก เคลื่อนย้ายตอนเริ่ม turn ไงเนี่ยมับไปทีหนึ่ง เดี๋ยวนะ <laughs> เอฟเฟกต์ก็ไม่ติดนะ เอฟเฟกต์ก็ไม่ติดนะครับใช้การ์ดไปแล้ว ชาร์จโล่ นี่ไงระเบิดลงทุกคนระเบิดลงไหนนี่ระเบิดลงตรงนี้นะครับระเบิดลงตรงนี้ คือยิงลงเมืองธรรมดาก็จะทุบทำลายเนาะ ถอย3ไปนะครับถอย3ไป ยังไงเนี่ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ลงนะครับลงตรงเอฟเฟกต์เรา ไปข้างหน้านะครับเราไปข้างหน้าเอ้ยเอฟเฟกต์เขาไม่ติดนะ เมิดดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า <laughs> เรากลับเมืองเราดีกว่า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตกเมืองบังคับจ่ายเงิน ใช่หรือไม่เรียกด้วยนะครับเรียกด้วยเหาะไปสร้าง landmark นะ ฟับเอ้าไม่สลับหลุมดำนะ ตรงนี้แหละ ฟับ บังคับจ่ายเงินนะครับ ยอมไหมเนี่ย ยอมนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนะ
มาเจอกับ แวมไพร์ดีๆนะ
เย้ได้เล่นเป็น
ได้เล่นก่อนนะครับเอากันทาสีมาไหมเนี่ยไม่ได้เอากันทาสีมานะโอ้แต่ก็ใส่ปืนหมัด power แมวเหมียวมา <laughs> เอ้าไม่ไปข้างหน้านะ ยำลาผมไม่ไปข้างหน้า เฮ้ย <coughs> โอ้ไปข้างหน้านะแต่ว่าโดนอัญมณียกเลิกไปนะครับว้าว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 แจ๋วแจ๋ว ร้ายกาจร้ายกาจ เอฟเฟกต์ไม่ติดนะ แปนติดนะครับแปนติดไปมุมแปนที่พิเศษไหมเอ๊ะหลุมดำไม่ค่อยติดเลยนะ อหย่างเนี่ยหลุมดำ85 เปอร์ทุกคน ทำไมไม่ค่อยติดเลย เอา เบิร์นซีกับหลังไปนะเอ้า ขึ้นอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อมันขึ้นค้างเหรอ ยกเลิกขึ้นย้ายตอนเริ่ม turn 30 เปอร์ว้าวดีนะอัญมณีเนี่ย ระเบิดลงทุกคนเอ้ยอย่าสร้างเยอะอย่าสร้างเยอะ เอาแล้วเอาแล้ว ระวังนะระวังนะสร้าง landmark ระเบิดลงตรงนี้นี่ลั่นเลยนะ เบิร์น2ไปนะครับ สร้างแลนด์มาร์กไหมสร้างแลนด์มาร์กนะ ระเบิดว่าไงเอาเงียบกริบ รอดูครับรอดูเขานะ ถอยสามเอาวืดไปแล้วนะครับวืดไปแล้วไม่ไปข้างหน้าโดนยกเลิกแล้วทุกคน <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดา โดนยกเลิกทีเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ถ้าเกิดเรามาตรงนี้ แผนติดนะบังคับจ่ายเงินนะครับ การ์ดบินนะครับการ์ดบินไปมันดีพิเศษไหมไปนะครับไป ปั๊บ ไปมันดีพิเศษนะปั๊บ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ลงแลนด์มาร์กเลยไหม ลงแลนด์มาร์กเลยดีกว่ามับไปทีนึงบังคับจ่ายเงินนะครับ
ใช้การ
25M สบายสบายนะ <laughs> เราได้ตังค์จากเขามาเยอะ เบิ้ลไปทีนึง
2
เคลื่อนย้ายไปในแถวลงแลนด์มาร์คอีกมับไปทีนึงบังคับจ่ายเงินเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับ ผู้พิทักษ์ดวงดาวเอโรนี่นะ
คนที่สอง
เอาแล้วเอาแล้ว
รับสู่เมือง
<laughs> ใส่กันทาสีมาไหมเนี่ยโอ้ใส่นะครับ
ใหญ่
ใส่ โดนก๊อปปี้การเดียนมาด้วยนะว้าว ยังเอาเลยทุกคน monster สาวในตำนานวิ่งไปแล้วนะครับ วงเวทติดนะไปที่พิเศษ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
วางเมืองวิ่งไปแล้วจะได้ถอยไปเนี่ยเราอะ อัดระเบิดลงนะแต่ว่าเขามีการทาสีนะ ยังไง ถอยสีไปนะ ใบแดงนะวาร์ปไหมเนี่ยไม่วาร์ปนะครับไม่วาร์ปนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แปนวิ่งไหมเนี่ย แปนวิ่งไปแล้วนะครับทุกคนโอ้ยดีนะเหลือพื้นที่อยู่หนึ่งพื้นที่ ระเบิดลง ไปนะครับ ไปข้างหน้านะ เอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์มาเหาะไหมลูกไม่เหาะนะ ทำไมถึงไม่เหาะดูดลมไปทีนึง สีได้ไหมสีได้นะครับสีได้ ฟับ บังคับจ่ายเงินเหาะไหมลูกเรียกด้วยนะ เรียกด้วยเรียกด้วยเอาเรียกมาเอา หมวกหลุดเหรอ หมวกหลุดนะครับหมวกหลุด ใช้การ์ดไหม ใช้การ์ดนะ สบายสบาย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดีนะ แม่ <laughs> วางไว้ เราจะเบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองใช่ไหมเบิ้ลสองได้ไหมเนี่ย เบิ้ลสองได้นะ ฟับบังคับจ่ายเงิน สบายสบายโดนตัด recharge ไปนะแต่ว่าผมเนี่ยมีโค้งป้องกันนะครับก็เลย
ไม่แล้ว
เสียโค้งป้องกันนะ ฟับ ลงดำ
รถไฟใต้ดิน
ฟับ ตกเมืองเราบังคับจ่ายเงินอัดเรียบร้อย
ยอด ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกัน
ยอมรานะครับผม ยอมรา ตุยโวนะครับพร้อมกับบัฟนะ ว้าว ยังเอาเลยนะครับยังเอาเลย
ที่สอง
ผมได้ถอยคนที่2นะหมวกออกเกาะ 85หมัดเพชรนะครับ
สร้างเมืองใหญ่
ตัด40เวอร์ชัน dark นะหมัดเพชร
มาร์ค
เกาะลอยฟ้าหลุมดำ บัตรเชิญของกระต่ายกระโดดนะครับเหาะไปแล้วนะอ้าวนี่เหาะไปสร้างแลนด์มาร์คระเบิดลงเลยทุกคน ระเบิดลงเลย ไหลการ์ดไหลการ์ด ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแปนไม่ติดนะ ถอย5ทีหนึ่ง ยังไง กระโดด ระเบิดลงไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ระเบิดไม่ลงนะเอ๊ะเราไม่ไปข้างหน้าทุกคน
สี่
เราไม่ไปข้างหน้า ชาร์จโล่ไหมเนี่ยชาร์จนะครับชาร์จ เดี๋ยวเรา เอ๊ะทำไมผมไม่ลงแลนด์มาร์คผมเนี่ยลงแลนด์มาร์คที่ <laughs> ยิงระเบิดใส่เนี่ย
ยึดเมืองได้แล้ว
เอฟเฟกมานะเอฟเฟกมา เบิร์นสีได้อยู่นะ ปั๊บบังคับจ่ายเงินนะ หอไหมลูก เรียกอยู่นะ ไม่มีอะไรออกเลยเยี่ยมไปเลย จะไปยังไงดีวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ถอย9ได้ไหม97ลูก97ได้อยู่ได้อยู่ ฟับ บังคับจ่ายเงิน ยังไงนะยังไงนะ ไปมุมหรือไปที่พิเศษ เดี๋ยวผมจะมา ตรงนี้
รถไฟใต้ดิน
บังคับจ่ายเงินก่อนฟ้าบเผื่อมันเหาะถ้าเหาะอีกทีนึงเรียบร้อยเลย เหาะไหมลูก อ้าวเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะ ดูดลมไปทีนึง เอาตรงนี้แล้วกันปั๊บ บังคับจ่ายเงินนะครับเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาลุ้น win ที่9กันทุกคนดูซิว่าผมจะปิดเกมได้ไหม เจอกับเจมวันนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
คือเจอสายวิ่งนี่รีบจับก่อนเลยเพื่อจะเล่นก่อนอ้าวเล่นก่อนด้วยนะ
ได้เล่น ได้ ลูกเต๋าเลย
ใส่ตลับหลุมดำมาโอ้โหเอาเรื่องเลยเซตนี้เจวอน ไปข้างหน้าไหมไปนะครับ ฟับ หอไปสร้างแลนด์มาร์กปะเนี่ย หอไปสร้างแลนด์มาร์กนะ สลับหลุมดำนะทุกคนว้าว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 ไปไหนดีนะเขาใส่เดินหน้าถอยหลังมาไหมไม่ได้ใส่นะครับ ฟับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จโล่ไหมเนี่ยไอ้ <laughs> ไม่ชาร์จโล่นะลูก ไม่ชาร์จโล่เลย เก็บเบิ้ลไว้ก่อน เอาไปเล่น turn ต่อไปนะ แปนว่าไงลูก แปนติดนะชาร์จโล่หน่อย ใจคอไม่ดีเลย <laughs> ไปมุมไปมุมที่พิเศษ อ้าวไปเลยนะครับไปเลย ไปเลยดีกว่าเนเทพทีนึง ปั๊บ ชาร์จโล่นะ หอไปตั้งแลนด์มาร์คสลับหลุมดำออกไหมเนี่ยสลับหลุมดำออกนะ สลับหลุมออกสลับหลุมดำออกผมไม่ไปละ เอา พี่เจ ตัดสินใจถอย12ไปนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ยังไงเอฟเฟกต์มาไหม ปั๊บไอ้ teleport มา เอฟเฟกต์ติด โอ้ teleport ดีด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูเขาก่อนนะว่ามีอกเกาะไหมโอ้อกเกาะ85เลย <laughs> ยังเอา ยังไงเนี่ยเบิ้ลไหมเนี่ย เบิ้ล12อย่าเพิ่งชาร์จด้วย ยังไง ไม่ก่อสร้างนะโอ้ฉลาดมากนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
12
ไอ้ไม่ชาร์จโอ้ยโชคดีที่ไม่ชาร์จ เอาแล้วเอาแล้วถ้าเกิดชาร์จเนี่ยเขาไปลงเกาะล้างแล้วออกเกาะถอยเบิ้ลทีหนึ่งจบเลยนะครับโชคดีที่ไม่ชาร์จนะ ถอยติดไปทีนึงเอา ถอยไปลงเอฟเฟกต์ผมนะเสียคมป้องกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
recharge อ้าวระเบิดลงทุกคน ใบแดงนะ ใบแดงนะ ไปไหมเนี่ยไม่ไปนะครับแต่เราไปข้างหน้านะ
สร้างแลนด์สามารถเลือกทางที่จะ
ปั๊บ
merge ได้
เมิดไปทีนึงหอไปสร้างแลนด์มาร์กไหม
ขยายสองแท่งสำเร็จ
หลุมดำบาง <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีอะไรออกเหรอไม่หอนะทุกคนเอฟเฟกต์ก็ไม่ติดแหม ถอย6ได้ไหมเนี่ย เบิ้ล2ครับเบิ้ล2ชาร์จ
ป้องกันนะ
ฟับ เอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์มานะ burn ไหมลูก burn ไว้นะครับ burn ไว้ ฟับบังคับจ่ายเงิน auto ไปแล้ว
ใช้การป้องกันนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ เผื่อแปลนติดก่อสร้างเสร็จแล้วมันไปที่พิเศษไง
ตาฉันแล้ว
ฮะ ไม่จริงโธ่ อย่างเนี้ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฟับหอไหมลูกหอไปสร้างแลนด์มาร์กนะ เอาหลุมดำวาง ฟับ สลับหลุมดำนะครับสลับหลุมดำ โอ้ย อันตรายอ่ะ <laughs> อะ เอ้า งานเข้า เฮ้ยผมไม่เห็นว่ามันจะจบบิ๊กทุกคนโอ้ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ผมไม่เห็นว่ามันจะจบวิกโอ้โหดูผิดนะเสร็จเจวอนเลยทีนี้ ยังไงเนี่ย เอฟเฟกต์มาไหม teleport นะทุกคน teleport ที่เขาจะจบได้ก็มีตรงนี้ตรงนี้ ไปแถวนะ ไงเอ่ยไงเอ่ยเจ ต่อ2ไปนะ ชาร์จปะเนี่ยเอ้าไม่ชาร์จนะ ไม่แดงนะ คงไม่แดงหรอก <laughs> เพราะว่าเราโดนกันวิกขังอยู่นะ ว้าว recharge ไงเนี่ย เบิ้ลกระจายนะครับมี buff ใช่ไหม มี buff เขาก็จะมีเบิ้ล35อยู่ใน buff นะครับโอ้โห เบิ้ล3ครั้งใน1 turn ก็มีโอกาส90เปอร์ไปไหนก็ได้เออไม่ชาร์จหรอ เขาไม่ชาร์จนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไง recharge โอ้โห recharge recharge เอ้ยรอดนะครับรอดโชคดีที่เขาจบไม่ได้ ยังไง
12
ฟับไม่มีอะไรหรอก <laughs> เอ้ย แปดติด
สามารถเลือกอาคาร
ไปมุมหรือไปที่พิเศษ สลับหลุมดำ สลับหลุมดำนะ ฟับ
ขึ้นรถไฟ
เดี๋ยวไปเอาเอฟเฟกต์เขาออกก่อนฟับเบิดไปทีนึงเรียก เหาะไม่ได้ทุกคนถ้าเหาะนี่โดนเนเทศนะ
ตาฉันแล้ว
ทำไมจะเบิ้ล2ได้นะ เบิ้ล2ได้ไหม มับไปทีนึง บังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะโดนกันวิกขัง ใช่ไหม เราจะโดนกันวิกขังว่าเขา recharge กันวิกหนึ่งครั้งเขาก็กลับมาเพราะฉะนั้นผมไม่ซื้อแล้วกันนะปล่อยไว้งั้นแหละ ไม่ซื้อไม่ซื้อ เดี๋ยวผมจะ ถอย3นะครับถอย3ปั๊บ
สามารถเลือก
เหมือดไปก่อนเหมือดไปก่อน หลุมดำวาง สลับหลุมดำ ไม่ไปนะครับไม่ไปจอยยอจอยยอ <laughs> เดี๋ยวเธอหน้าเราก็ตามเก็บเขา เอา ก็ต้องเบิ้ล2ถ้าเบิ้ล12ไม่ได้นะตกเอฟเฟกต์เราเนี่ยล้มละลายเลย
6
ถอย6ไป เอฟเฟกต์ไม่มา ไปแถว ปั๊บเอฟเฟกต์มาโอ้โหยังเอายังเอา ยังไงเนี่ย พี่เจ ระวังนะถ้าเบิ้ล2ออก4นี่ตก landmark เรานี่ล้มละลายเลยนะ ต่อย10ไปทีนึง สาบแล้วนะแต่ว่าติดโคมป้องกันนะครับ โอ้เขามีทีเด็ด <laughs> อยู่ที่สาบด้วย เอา ไม่ไปในแถวนะกลัวโดนเอฟเฟกต์นะครับ คิดนานนึงเพื่อน เบอร์12ไป
12
ลงก็ล้างออกเกาะไหมออกเกาะ85หวังผลได้นะออกเกาะ85เล่นเจวันเนี่ยต้องมีออกเกาะนะครับ เพราะว่าเบิ้ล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 ลงเกาะล้างแล้วก็ออกเกาะแจ๋วเลย ยังไง
สร้างแลนด์
อ้าว teleport มานะระเบิดลงทุกคน <laughs> คือสร้าง landmark ระเบิดลงนะครับ อันเนเทศว้าว เดี๋ยวนะ เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้
12
แปนว่าไงแปนไม่ติดนะแปนไม่ติด ซื้อก่อน68ลูก68ได้ ยังไงเอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์มานะห่อหน่อยลูกห่อหน่อย ถ้าห่อนี่คือจบเลยอ้าวห่อนะครับห่อ หลุมดำวางสลับหลุมดำมาทีนึง ยังไงมับ ล้มละลายโอ้โห9 win ทุกคน9 win แบบใสสะอาดเลย ว้าว costume แปลงร่างยอมใดนี่มันช่างเยี่ยมจริงเลยนะครับ นั่นน่ะ เป็นไงบ้าง อัญมณีแปลงร่าง ยอมไดนะครับ คือถ้ามันไม่เจอจี้ที่กันทาสีนะผมว่ามันโอเคเลยนะครับแต่ถ้าไปเจอจี้กันทาสีก็เป็นง่อยเลยครับ <laughs> เหมือนไม่มี costume อ่ะใครสนใจนะครับอัญมณี costume อันนี้ก็ไปสอยกันได้ราคา729 บาทแต่ถ้าใครโอ๊ยผมไม่ชอบผมอยากได้ชาร์จโล่ทองก็ตามใจท่านนะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย